ครับสวัสดีครับผมเถียงนา studio ครับ วันนี้เราจะพามาดูการตัดไม้สวยๆครับ ต้นนี้เรียกว่าต้นมะรุมป่าครับ เป็นไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งแถวบ้านที่พนัสนิคม เรียกว่ามะรุมป่า แต่ทางภาคอื่นอาจจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปก็ได้ครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ที่ ตัดไม้นี้ก็เพราะว่า ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ทำการตั้งเสาไฟฟ้าขนาด 500 กิโลโวลต์นะครับ ผ่านในแนวสายไฟพาดผ่าน การไฟฟ้าเขาเวนคืนที่ให้ ที่ตั้งเสาและ ทางสายพาดผ่าน คืนให้เป็นเงินนะครับ และเราต้องตัดไม้ออกจากแนวสายไฟด้วย เขาคิดค่าต้นไม้ให้แล้ว จึงต้องตัดนะครับ ต้นนี้อายุจากการสอบถามคนเฒ่าคนแก่มาก็ว่าประมาณ100 กว่าปีแล้วครับ100กลางๆครับ ดูจากเนื้อไม้ มีแต่แก่นนะครับ แก่นสวยมากนะครับ กระพี้น้อยมาก แทบไม่มีเลย เนื้อไม้ก็สวยด้วย เราเลยพามาดูครับ ต้นนี้ ก่อนที่จะ ตัด สูงอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเมตรครับ เคยเป็นที่อยู่อาศัยของ นก ปากห่างครับ มา อพยพมาแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มาแล้วครับ คงจะไปหาแหล่งที่อยู่ใหม่ และที่แปรรูปออกมาก็เป็นส่วนปลายนะครับเนี่ย ส่วนยอดส่วนทางโคน เรายังไม่ได้ทำอะไรครับ ยังไม่ได้ผ่า เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปดู ทางโคนต้นนะครับ ว่าใหญ่ขนาดไหนครับ ครับผมส่วนนี้ก็เป็นส่วนโคนนะครับ ตัดแบ่งครึ่งครับ ส่วนโคนนี้ก็จะ ประมาณนี้ครับผมประมาณ เกือบ2คนโอบครับ แต่คน โอบ1คนไม่พอแน่นอนครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับผมท้องทุ่ง
เจ็บอุ้ยนะ
ยามเย็น ด้วยกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเถียงนาด้วยครับผมขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม